มะเร็งปอดกับเบต้ากลูแคน สารอาหารสู้มะเร็งปอด ไปดูกันค่ะว่างานวิจัยบอกอะไรเราบ้าง สวัสดีค่ะ วันนี้ดร.ไหมก็กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งในช่วง Your Nutrition สารอาหารสุขภาพค่ะ สำหรับคลิปนี้ใหม่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องมะเร็งปอดค่ะ ซึ่งหลายๆคนกำลังให้ความสนใจกับโรคนี้ ในปัจจุบันโรคมะเร็งยังถือเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของคนไทยค่ะ ซึ่งโรคมะเร็งปอดเป็นมะเร็งที่พบได้บ่อย และเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตอันดับสองของโรคมะเร็งในประเทศไทยค่ะ ดังนั้นการหลีกเลี่ยงปัจจัยบางอย่างที่เป็นสาเหตุของการเกิดโรคมะเร็งปอด จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นในการป้องกันโรคมะเร็งชนิดนี้ค่ะโดยปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งปอดนั้นมีอยู่หลายอย่างเลยค่ะ ซึ่งข้อแรกก็คือมลภาวะในสิ่งแวดล้อม อย่างเช่น พี เอ็ม สองจุดห้า พี เอ็ม สิบ และก๊าซเรดอนค่ะ ส่วนปัจจัยเสี่ยงข้อที่สองนะคะ ก็ได้แก่การสูบบุหรี่นะคะ หรือว่าการสูดดมควันบุหรี่ค่ะ สำหรับปัจจัยเสี่ยงข้อถัดมานะคะ ก็คือการได้รับหรือว่าสัมผัสสารพิษ ไม่ว่าจะเป็นแร่ใยหิน แอสเบสตอส โครเมียม และสารหนูค่ะมาถึงข้อสุดท้ายนะคะ ซึ่งก็คือปัจจัยเสี่ยงอื่นๆ ยกตัวอย่างเช่นวัยสูงอายุ หรือว่าคนที่มีประวัติคนในครอบครัวเคยเป็นโรคมะเร็งปอดค่ะ ซึ่งจากปัจจัยเสี่ยงทั้งหมดที่ใหม่ได้พูดไปนะคะ จะเห็นได้ว่าปัจจัยข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สาม เป็นปัจจัยเสี่ยงที่สามารถหลีกเลี่ยงได้ค่ะ ดังนั้นเราจึงควรหลีกเลี่ยงปัจจัยเหล่านี้เพื่อป้องกันโรคมะเร็งปอดค่ะนอกจากการหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงแล้ว การดูแลตัวเองเพื่อให้ห่างไกลจากโรคมะเร็งปอด ก็เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมากค่ะ ซึ่งสามารถทำได้โดยการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ตรวจสุขภาพเป็นประจำ และขอคำปรึกษาจากแพทย์ในการตรวจคัดกรองมะเร็งค่ะ สิ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือการทานอาหารที่มีประโยชน์อย่างครบถ้วน ซึ่งถือเป็นหนึ่งปัจจัยของการลดความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็งค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นการทานอาหารที่มีประโยชน์ยังถือเป็นปัจจัยหลักในการดูแลรักษาผู้ป่วยมะเร็งทุกชนิด รวมไปถึงผู้ป่วยมะเร็งปอดค่ะ ดังนั้นวันนี้ใหม่จะมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับเบต้ากลูแคนค่ะ ซึ่งเป็นสารอาหารที่มีหลายงานวิจัยรองรับว่ามีประสิทธิภาพในการเสริมภูมิสูง โดยเฉพาะเบต้ากลูแคนจากยีสต์ Saccharomyces cerevisiae ซึ่งจากผลการวิจัยพบว่ามีคุณสมบัติในการต้านมะเร็งค่ะ ทำให้มีหลายทีมวิจัยได้ทำการศึกษาถึงประโยชน์ของเบต้ากลูแคนในการต้านมะเร็งปอดค่ะ เราไปฟังกันเลยค่ะว่าจากงานวิจัยเขาสรุปไว้ว่ายังไงบ้างมาเริ่มกันที่งานวิจัยในสัตว์ทดลองที่ตีพิมพ์ในปี สองพันสิบสอง ค่ะ โดยทีมวิจัยได้พิสูจน์แล้วว่าการได้รับเบต้ากลูแคนนั้นสามารถที่จะลดหรือว่ายับยั้งการเจริญเติบโตของมะเร็งปอดค่ะ สอดคล้องกับงานวิจัยตีพิมพ์ในปี สองพันสิบหก ซึ่งเขาได้แสดงให้เห็นว่าการได้รับเบต้ากลูแคนนั้นสามารถที่จะลดขนาดและน้ำหนักของมะเร็งปอดในหนู ที่สำคัญก็คือเบต้ากลูแคนสามารถที่จะลดจำนวนของ Myeloid Derived Suppressor Cell หรือ เอ็ม ดี เอส ซี ชนิด พี เอ็ม เอ็น ในก้อนมะเร็งและม้ามได้ โดย เอ็ม ดี เอส ซี เป็นเซลล์ตัวอ่อนที่ถูกควบคุมโดยเซลล์มะเร็ง ไม่ให้เจริญไปเป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวที่ทำหน้าที่ในการกำจัดมะเร็งค่ะ อีกทั้งยังสามารถที่จะยับยั้งการทำงานของภูมิคุ้มกันอื่นๆ ทำให้เซลล์มะเร็งเจริญเติบโตและลุกลาม ดังนั้นการลดลงของ เอ็ม ดี เอส ซี ก็จะทำให้เซลล์เม็ดเลือดขาวสามารถทำหน้าที่ในการกำจัดมะเร็งได้มากขึ้นค่ะยังไม่พอเท่านี้นะคะ ทีมวิจัยยังพบอีกว่าในผู้ป่วยมะเร็งปอดนั้น จะมีการเพิ่มขึ้นของ เอ็ม ดี เอส ซี ในเลือด เมื่อเทียบกับคนที่ไม่ได้เป็นโรคมะเร็งปอดค่ะ อย่างไรก็ตามการทานเบต้ากลูแคนนั้น สามารถที่จะลดจำนวนของ เอ็ม ดี เอส ซี ได้ นอกจากนั้นประมาณ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยมะเร็งปอดที่ทานเบต้ากลูแคน จะมีการลดลงของ อาร์ จี เอช วัน บนเซลล์เม็ดเลือดขาวนิวโทรฟิล ซึ่งโปรตีนชนิดนี้สามารถที่จะบ่งชี้ถึงการพยากรณ์โรคที่ไม่ดี และการยับยั้งการทำงานของเซลล์เม็ดเลือดขาวค่ะ จากผลของงานวิจัยทั้งสองแสดงเห็นว่าเบต้ากลูแคนน่าจะมีคุณสมบัติในการต้านมะเร็งปอดค่ะ โดยสามารถที่จะควบคุมการทำงานของเซลล์เม็ดเลือดขาวในการที่จะไปกำจัดเซลล์มะเร็งปอด ทำให้มะเร็งปอดมีการเจริญเติบโตขนาดและน้ำหนักที่ลดลงค่ะเนื่องจากมีหลายงานวิจัยที่ยืนยันว่าเบต้ากลูแคนมีคุณสมบัติในการต้านมะเร็งปอด ทำให้ในปัจจุบันมีงานวิจัยที่ได้ให้เบต้ากลูแคนในผู้ป่วยมะเร็งปอด ควบคู่กับการรักษาแผนปัจจุบัน ซึ่งได้แก่การรักษาแบบเคมีบำบัด ยกตัวอย่างเช่นงานวิจัยของประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งเขาพบว่าการได้รับเบต้ากลูแคนควบคู่กับการรักษาด้วยยาเคมีบำบัด และยามุ่งเป้าในผู้ป่วยมะเร็งปอดนั้น สามารถที่จะเพิ่มอัตราและระยะเวลาในการตอบสนองต่อการรักษาได้ประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และ ห้า เดือนตามลำดับ เมื่อเทียบกับผู้ป่วยที่ไม่ได้รับเบต้ากลูแคน อีกทั้งยังสามารถที่จะเพิ่มระยะเวลาในการมีชีวิตอยู่ โดยที่ไม่มีการลุกลามของมะเร็งปอด และสามารถที่จะเพิ่มอัตราการมีชีวิตอยู่ เมื่อเทียบกับผู้ป่วยที่ไม่ได้รับเบต้ากลูแคนค่ะสิ่งที่น่าสนใจก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยมะเร็งปอดที่ได้รับเบต้ากลูแคน จะมีขนาดของก้อนมะเร็งที่ลดลงมากกว่า ห้าถึงยี่สิบ มิลลิเมตร ในขณะที่มีเพียง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยที่ไม่ได้รับเบต้ากลูแคน ที่ก้อนมะเร็งมีขนาดลดลงมากกว่า ห้า มิลลิเมตรค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นมีผู้ป่วยมะเร็งที่ได้รับเบต้ากลูแคน หนึ่ง ราย ที่ก้อนมะเร็งยุบหายไปหมด หรือมีการตอบสนองต่อการรักษาอย่างสมบูรณ์ จากผลการศึกษาแสดงให้เห็นว่าการได้รับเบต้ากลูแคนควบคู่กับการรักษาแผนปัจจุบันนั้น น่าจะสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาโรคมะเร็งปอด และสามารถที่จะเพิ่มอัตราการมีชีวิตอยู่ของผู้ป่วยโรคนี้ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะ กับงานวิจัยที่ใหม่ได้นำมาแชร์ในวันนี้ ซึ่งแต่ละงานวิจัยก็ได้พิสูจน์แล้วว่าเบต้ากลูแคนนั้นเป็นสารอาหารสู้มะเร็งปอดค่ะ ดังนั้นผู้ป่วยมะเร็งปอดคนไหนที่ต้องการทานเบต้ากลูแคนก็สามารถทำได้นะคะ แนะนำว่าควรปรึกษาแพทย์ก่อน หรือคนที่อยากดูแลตัวเองเพื่อให้ห่างไกลจากโรคมะเร็งปอด ก็สามารถทานได้เหมือนกันค่ะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากบอกกับทุกคนว่า อย่าลืมทานอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบถ้วน และดูแลสุขภาพตามที่ไหมบอกไปนะคะ จะได้ลดเสี่ยงโรคมะเร็งปอดค่ะสำหรับผู้ป่วยเองก็จะได้มีสุขภาพที่แข็งแรง เพื่อที่จะไปต่อสู้กับโรคมะเร็งปอด เป็นกำลังใจให้กับผู้ป่วยมะเร็งทุกๆคนเลยนะคะ เพราะสุขภาพเราต้องดูแล